นะ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้มือโพงเลยบ่
ทำงานจนมือโพงเลยอ่ะ
โอ้มือโพง
เอฟ ซีเอ้ยแอดชิดบอกว่า
จุดประสงค์อยากได้อะไรทำงานมือพงเอาบอกมาอยากได้อะไร
ทำจนเบอร์คองเลยนะจุดประสงค์คืออะไรคะจุดประสงค์
ทำงานตากแดดเลยห้าจะได้แอร์เขา
อยากได้แอร์
อยากได้แอร์โอ้้ยอยากได้แอร์เด้อ
โอ ย
ผมไม่อยากได้แอร์
เอฟ ซีเด้อ อยากได้แอร์ไปติดให้พ่อใหญ่ทนจ้ะเอฟ
โอ
ซี
้
เมื่อนี้ลงทุนเฮ็ดงานตากแดดอยากได้แอร์
จ้ะ
แมน
หมวกก็บใส่ด้วยค่ะจ้ะ
ไปติดให้พ่อใหญ่ทน
ฮะฮะฮะ
อาศัยอยู่ค่ะหมวก
ปาดหมวกว่าใส่ โอ้ไม่ใช่นี่บอกไปทั่ว
เอาจุดประสงค์นี้เพิ่นอยากได้แอร์ค่ะเอฟ
เป็นกำลังใจให้แอดชิดนะคะเอฟ ซีจุดประสงค์อยากได้แอร์นะคะ
ซี ไปให้ แม่ยายทน
ห้องบันไดเขาก็
โอ้
ให้
บ่เข้า
แม่ยาย
พ่อใหญ่
คอย
ย้อย
ให้พ่อใหญ่ทน
พอ
พ่อใหญ่เจอ
เอาคือบ่คือบ่มีแอร์อยู่หันไป
ก็ฮ้อนอีหลีเนาะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ
แอร์อยู่ขอบสระไหม
ฮะ
ถอดแอร์อยู่ขอบสระไป
มาดูชิด
ขับได้เลย
เอาขอบสระมันมีแอร์ป่ะ
บัว
แอบคิดนะ
เอาตี
โอ้ย
เอ๊ะเฮ้ย
นึกว่าจะมีแอร์
ลูกให้ดีกว่าสิเสียสละให้
เฮ้ย
พ่อใหญ่สิ
พ่อกับแม่ข่อยข่อย
บาวมน
ขาดแคลนแอร์เนาะ
กะกะสิถอดยุ่นเฮือนเจ้าไป
มัน มันเหมือนบรรยากาศเก่าๆเนาะ ที่เราเคยเฮ็ดเวียก
เห็นปะ
แล้ว
นำกันเนาะ
จ้า
ข่อยว่าข่อยสิไป
เออถ้าแอดชัยมันมาเฮ็ดเวียกนี่มันบ่แม่นบรรยากาศเลยเนี่ย
อันนี้เห็นรูปร่างแล้ว
แค่นี้ก็เป็นรูปเป็น
แม่น
เออมันเหมือน
ร่างแล้ว
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
บรรยากาศใหม่ อันนี้แอดชัยมาเฮ็ดเวียกนำกันบรรยากาศเก่าๆ
อันนี้คืออ่างที่หนึ่งอ่างที่สองใช่ไหม
โอ้ยมากก็อิดบอกอยู่สามชั่วโมงกับ
ข้าง
โอ
บ่เรียก
ล่างนี่
้
แล้ว
ย่าล่างปุ๊บเอาไว้ใต้อ่าง
อ้าวข่อยแล้วแล้ว รถ
สั่นละ
เลย
ข่อยทาเจ้า
ชั่วโมง
อ๋อ
น่ะ
เออเออ
ล้างแล้วคือเอาไว้ใต้อ่างเลย
บ่แล้วจักเทื่อนี่บ่ได้ได้แอร์
เอาดินเอ้ยบ่ได้ทำแล้วนี่
เร็วๆแน่
เจ้าได้ฮอดแปด
เออ
ข่อยดึงแล้วนี่ให้พวกเจ้าฮอดแปดด้วยนี่
ใช่
เ
อ่า
ป้าเขาจะเอานี้ไว้ตรงไหน
ออขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
คุณหลายๆ
ฮะ
เด้อ
เดี๋ยวเอานี้
เออ
เพิ่นเมื่อย
เห็นไหมเขายอมเสียสละไม่ถ่ายคลิปนะเขาให้พวกเราถ่ายนะเอฟ
เคาน์เตอร์ด้านนี้ มันจะมีเคาน์เตอร์เดี๋ยวจะก่อลุงบอกให้ก่อเป็นเคาน์เตอร์ไปเลย
ซี
เรื่องของเรื่องเพิ่นเมื่อยใหญ่ซี่มันก็เลยเศร้าหายใจ
เออ
แล้วก็ทำท่าเว้า
ก่อเป็นเคาน์เตอร์วิ่งยาวไปเลย
ขอให้พ่อใหญ่ทนได้แอร์นะคะ
นะ
ไม่คนค่อยมือโพง
เอฟ ซี
ไปบุก
ค่อยมือโพงขอให้ผู้ใหญ่ทนนะคะขอให้คุณพ่อทนได้แอร์นะ
เพื่อพ่อใหญ่ทนได้แอร์
เอฟ ซี ยอมลงทุนนะดู ดูนะโอ้โหขยันมากเลยโอ้โห ดูนะ
เอาฮอดนี่บ่
พ่อใหญ่ทน
ยัง
เอาคุณแล้ว
ได้แอร์เพราะ
ยังมาห่อ
ซื้อขอบปูนมา
ว่ามัน
อันนี้ปิดเลยบ่สิ
ติดไปนะ อ้อมเสาไหม
ไปทุบ
เหงื่อแตกแล้ว
ฮะ
พี่
คอยจะทุบด้วยนี่
บ่
นี่อ้อมเสาเนี่ยฮอดนี่นี่นี่
เอาแล้วแอดคิดจะทุบอะไรฮะพี่น้อง
อ้อมสาว
นี่ฮอดเสานี่นี่
เออทุบถังแก๊สนี่แหละ
โอ้โห
เจ้าเฮ็ดอะไรเลยทางแก๊สใหม่แล้วนะ
โอ้เดือดควาย
นั่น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 
เอา
<laughs>
สองคนนี้อยู่ด้วยกันทีไรก็จะเป็นแบบนี้นะความฮาเกิด
พี่มาฮอดพี่ พี่มาฮอดพี่เสื้อไป
อาคีเออ
เหมือนภาพบรรยากาศ
โอ้
โอ้
เพื่อแอร์เพื่อแอร์
เพื่อแอร์ครับเพื่อแอร์จ้ะ
แอร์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 
แอร์กี่
แอร์กี แอร์กี เออมันมักแอร์กีเราเคยลืมไป
เชฟเชฟไปเชฟเออ
ท่านพ่อท่านแม่รู้ว่าลูกชายมือโพงนี่
วันนี้แอดชิดแผนกฮะเออเขาเรียก
<laughs>
รู้ว่าลูกชายมือโพงนี่ท่านพ่อท่านแม่แซ่ฟาดดากเลยนะเนี่ย
ว่าผสมปูนนะ จ้ะ อันนี้ก็เป็นแผนกส่งปูนแอดใจนะ
โอ้ย
จ้ะ
โอ้ท่านพ่อท่านแม่ก็โชว์หน้าหน้านี่แหละ
<laughs>
ฟาดดากโชว์หน้าหน้า
เอาเอา เอาเอา
เอาเอา
เอาเอาโอ้โหดู เอฟ ซี ดูฮะโอ้โหแดดร้อนขนาดไหนก็ไม่
อืม
ได้แอนนี่
จักลาห้าได้น้องเขา
ต่อทางนี้ต่อมาเดี๋ยวไป
นะลุง เออโรดนะ
หาที่ให้ได้น้ำเขาเราว่านะ
โอ้
มันว่านะลุง
โอ้ไม่มีมองมันมีมองนะ
อยากได้รถบ่
อยากได้แอร์
มันมีมอง
แต่แอร์ขี่ง่ายนะที่ไง
มันห้อนเลย มองนี่นะ
นัตตี้ไงแอร์กี่ไม่พอใจอีกเหรอ เจ้าแอร์ได้อีก
นึกว่าจะเอาแอร์กี้มันบอกแอร์กี้บ่พอ
เออ เอาคำข้างแล้ววันนี้ถึกเซลจากลุง
บ่เคยเมื่อย
ว่า
ที่ใหม่ที่ใหม่ที่จะต่อ
เป็น
ประตูรอบเลย กันทีเดียวเลย
กันลมกันฝนกันน้ำ
ฟันของด้วย
กันล่มกันล่ม
ลม
เวลาอันจุดเตาแก๊สอะล่มมันเขา มันนั่นฮ้อน
มันบ่ห่อนเลยเหรอไป บ่ห่อนเลยเอาเอากระเบื้องมาใส่แล้วขายมันจัง
เออ
อันนี้ก็จะได้ทุบเพชรใหม่บ่งามเลย
ทุบอีกแล้ว
อ้าวลืมอีกแล้วสิย่าอีกแล้ว
ยายที่เจ้านี่เจ้าบ่เบิ่งน้ำเพิ่นติ
โอ้ยกระสร้างใหญ่เลยเนาะเพิ่นละเบิ่งหนัง
ย่าเอา
เจ้าก็บ่บอกเพิ่นเด้
กระถาง
อืม
ดอกไม้มาใส่ก็สวยแล้วค่ะย่า
สร้างใหญ่
โอ้ยขอจับนี่เหงื่อค่อยออกแล้วค่อยเมื่อยแล้วนี่
ไปเลยกี่ข้าแล้ว
ขี่ฟาดแล้ว โอ้ขนาดไปว่าคนเลยวะ
ระวังมือโพงนะ
อืม
กลายเป็นคนขี้ค้านไปเลยค่อย
ระวังมือพุงนะ
นอนอยู่ ไม่ยก ไม่ยกแล้วมันนี่นะ
น้องอ้อจ๋าไปเอาน้ำแตงโมในตู้เย็นไหมพ่อจ๋ากินหน่อยเลย
เออมาต้องมาต้องโยกแล้วเรียก
ว่ามีหอดบักแตงโมผู้เดียวตอนนี้
โอ้ยอยากกินแตงโมเย็นๆจังเลย
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่เพราะน้ำมีหอดบักแตงโมผู้เดียวบัดตอนนี้
ปรับยังไม่เสร็จเลยพ่อใหญ่มาปรับให้มันแล้ว
เจ้าบ่เบิ่งดิผู้ใดเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยหาเจ้าบ่ได้แล้วแอร์บัดนี้ใส่บ่แล้ว
ลุงมีเหล็กสองเอ็นนั่นอยู่บ่ครับ
ยาย
เป็นไหมนั่น อันนี้ลุงเอาไปรัดแบบบ่
เอาใส่เลย ใส่เลยเพราะว่ามันมีเหล็กมา เหล็กไม่มีเลยเหล็กแต่ว่ามันอยู่ข้างหลังบ้านนี่ไงมีไหม
บ่ครับ
เอาขอลงคลิปไปหึ
ไปหาหรอ เหล็กอันนี้แล้วเหยียดเอา
ขอถ่ายคลิปไปขอลงคลิปไปหึ
เจ้าแล้วเอาไว้ถล่มอื่นเจ้าน่ะ เขาลงก่อน
ล้างกันบอก
อ๋อเคยง่ายแค่นี้เหงื่อค่อยออกพี่น้องเลย
มาก่อนนะคะ
ค่อยอ่อนแอป่ะนั่นบ่นี่
คนไม่ทำงานกินก่อน
โอ้ยผมว่าแล้วครับ
แดด
ร่างกายสะสมแล้วครับมันห่อน
แดด
อ๋อย่าชีไอ้หมองก๋วยเตี๋ยวด้านล่างได้เจ้า
คนทำงานไม่ต้องกินนะคะคนไม่ทำงานกินก่อน
มาโจมไปดูซะดูโจมไปปะ มามายกยก
ให้จมไปพร้อม
ยกยก
บอกแล้วจมพร้อมเลยติ
โจมไปทำไมเขาเจ้าบอก
จมไปเลย
เจ้าเจ้าท่วงแล้วเจ้าก็ เจ้าก็ไปโจมแต่บัดนี้มันบอกว่าโจมไปด้วยหามันแล้วว่า
ไม่เป็นไรลงแม่
โอ้ยพี่เหมือนให้เนื้อให้พี่เหม็นกินด้วยป่ะน่ะ
ข้างกินจามง
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเหล็กแป๊บนึง ดันเหล็กให้
มิเซอร์อันนั้น มิเซอร์
น้อย น้อยจ้า
สวัสดีค่ะ
เอาสีฟ้าเนาะ
ฮะ
สีฟ้า หมวกสีฟ้าพี่ซื้อ
โอ้ยตะเฮินโมกตอนนั้นนำบ่ เอาโมกเท่า
ค่อยจะหมดละ
บอก หมวกสีฟ้าก็อยู่บ้านนะ ไปะ ลงมาเยอะ
ลงมาแล้วไปเร็วเอาน้ำแดง
ยังน้อยก็ซื้อหมวกกันหน้าก็ไม่ซื้อกัน กันอันนี้ก็คล้ายอยู่โหนะ
ว่า
ไป
ไม่เข้าติการ
จักยังว่าอยู่สิเลิฟมีหูจักหรืออยู่แตนีบ่หรืออยู่แต่ผล น้ำแดงใครคะ ของใครคะ ของหนูเหรอคะ
ตอนแรกก็ว่าจะ
หนูกินข้าวกับอะไรคะที่โรงเรียน คุณครูเอาอะไรให้หนูคะ เอาอะไรให้หนูคะอันนั้นเหรอคุณครูให้เลยเนี่ย
ทำคลิปได้ทั้งวันไปในบ้านปังแน่คลิป
เหรอ เหรอเป็นยังไงโรงเรียนวันที่สอง
มันไม่ใช่ของจริง
มันเป็นของอะไรลูก
เป็นขนม
มันเป็นขนม เอ้าเออแข็ง เอ้ยโดนัท โดนัท ถามป้าถามป้าอยู่นะน้ำมนต์พี่โอม กินข้าวกับอะไรเนาะ
ไม่มันมีเคาน์เตอร์
ถือเอาให้ถือให้ คุณครูให้กินข้าวเที่ยงอะไรคะ
ป้าในบ้านอาหารตามสั่งทุกต้มตำ
มันนี้ค่ะอยู่มันจะมีหอมแบบโลกนะมันแดดก็แดดนะ
ต่อให้เรามีประตูปิดเลยให้หมาเข้าไป
อ่าถือมันดูดู <laughs> แล้วก็ถือ
แข็งกับเฮ็ดบ่ได้เหลวก็ว่าเหลว
เออชื่นใจ
มันเป็น
ที่โรงเรียนหนูเล่นกับใครคะเล่นกับใคร เล่นกับเพื่อนเพื่อน
ดอนขี้ดินขี้ดอนทั้งนั้นเขา
อืมเล่นกับเพื่อนเพื่อนอ่ะ
มันแล้วนะ
คุณครูว่ายังไงบ้างคะ คุณครูพาทำอะไรบ้างคะไปโรงเรียน คุณครูพาทำอะไรคะ คุณครูพาทำอะไรคะ คุณครูพาทำอะไรบ้างคะวันนี้ พาหนูนอนเหรอใครทาแป้งใครทาแป้งให้ลูก คุณครูเหรอคะ
โอ้ยคนสี่รอบเรา
อืม คุณครูเหรอคะทาแป้งให้นะ
แรกๆมันก็พอดีอยู่
อ
มาเติมืน้ำเขาอีกสามรอบสี่รอบเหรอบ่คือ
ม
จะบอกว่าทีละสองคูเด้อมา
จะต้องทำใจด้วย ใช่
เจ้าก่อสร้างเองซอยบ่ได้ ตั้งแต่ตั้งแต่ข่อยผสมที่แรกมันพอดีแล้วที่เจ้าก่อหั่น
บอหลักฐานมาซื้อ ฐานไม่
อ้าว
<laughs>
นักเรียนกลับจากโรงเรียนแล้ว
นักเรียนน้อยกลับจากโรงเรียน
หยุดสามวัน
อ้าวไปเรียนสองวันโรงเรียนแจ้งหยุดสามวันเหรอ
อืม หยุดแล้ว
ฮะ
หยุดแล้ว
เสาร์อาทิตย์เด้แล้วก็วันจันทร์ก็หยุดวันพืชนะ
โอ
อ๋อโอ้
้ หยุดสาม
ไป
โอ
วัน
สองวันหยุดสามวัน
้ยไปสองวันหยุดสามวันนักเรียนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
จะได้หยุดสามวันดีใจหรือเสียใจคะ หืมจะได้หยุดสามวัน
มีน้อย